สวัสดีครับท่านผู้ชม googo กลับมารับหน้าที่พาทุกท่านเดินทางเปิดประสบการณ์ใหม่ๆกันอีกครั้งแล้วนะครับ ครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่หลายๆคนอาจจะคุ้นหูนะครับ แต่อาจจะยังไม่คุ้นตาเท่าไหร่นัก ศาลไคฟง บ้านขุนศึกตระกูลหยาง วัดเส้าหลิน ใช่แล้วล่ะครับ ทริปนี้เราจะเดินทางกันไปดูให้เห็นกับตาว่าสถานที่ที่ผมเอ่ยมาข้างต้นนั้นมีอยู่จริง ไม่ใช่ว่าจะเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าที่เราคุ้นหูเท่านั้นนะครับ โดยการเดินทางในครั้งนี้นะฮะพิเศษเช่นเคยครับ เราเดินทางกับสายการบินไทยสมายสายการบินที่จะนำพาผมและเพื่อนๆ สู่จุดหมายปลายทางแห่งอารยธรรม และดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของจีน พร้อมแล้วก็ออกเดินทางเลยครับ สู่เมืองเจิ้งโจวมณฑลเหอหนาน สาธารณรัฐประชาชนจีน
จะเปิดคิวตรงนี้ก็ ไม่น่าจะใช่ที่ท่านผู้ชมจะน่าจะดูอยากดูเท่าไหร่นะ ไม่มีวิวทิวทัศน์ของความเป็นจีนเลยแต่จริงๆเราอยู่ที่เมืองจีนนะฮะมณฑลเหอหนานกับเส้นทาง ที่เมืองอะไรนะเจิ้นโจว
เจิงโจว
เจิงโจวนะฮะเดี๋ยวไปดูที่สวยๆมาถ่ายในตรงนี้ ในที่สุดผมก็กลับมาแล้วนะครับกับ googo เรียกว่าซีรีส์ใหม่ล่าสุดเลย รอบนี้เรายังเขาเรียกว่าได้รับการสนับสนุนมากับสายการบินไทยสมายนะครับกับ routing ใหม่ อะไรวะเจิ้นโจว
เจิงโจว
เจิงโจวนะฮะผู้ชมอาจจะงงว่าเหมือนผมอะแรกๆเมืองจีนก็รู้หลายเมืองนะแต่เจิงโจวนะยังไม่ได้เข้าหูเท่าไหร่ก็เลยไปลองเปิดแผนที่ดูกลายว่าเจิงโจวมีอะไรน่าสนใจมากนะฮะเจิงโจวนี่จะอยู่ในมณฑลเหอหนานเหอหนานนี่จะอยู่แบบ ตรงกลางระหว่างข้างบนก็คือปักกิ่ง ข้างล่างคือเซี่ยงไฮ้ชางไห่กับ
เรียกให้ชื่อเมืองแบบไวจริงอะไรสักอย่าง
เบจิง เบจิงนะฮะปักกิ่งข้างล่างก็คือข้างล่างคือเซี่ยงไฮ้คืออยู่ตรงกลางพอดีเจิงโจวเนี่ยตรงกลางนี่ก็เลยมีความสำคัญนะว่าเจิงโจวได้เป็นเมืองที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจของประเทศจีนเป็นอันดับเรียกว่าติด top อ่ะเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องเศรษฐกิจก็ส่วนหนึ่งเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวนี่ไปดูข้อมูลแล้วโอ้โหกลายเป็นว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวที่คนไทยน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันดีเดี๋ยวทริปนี้นะฮะจะพาไปให้รอบเลยว่ามันมีอะไรน่าสนใจกันบ้างรับรองว่าท่านผู้ชมพอได้ดูแล้วจะรู้ว่าเฮ้ย มันอยู่ที่เมืองนี้เลยเนี่ยไปดูนะฮะกับ googo เจิงโจวครับ
อ๋อมีเรื่องมีเรื่อง
ต้องตะโกนคุยกันด้วย
ไม่ร้อนเหรออากาศอะ
เฮ้ยมันสบายๆ อากาศไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อเพราะว่า <laughs> อยู่เมืองจีนตอนเกือบพ้นอ่ะก็ตอนนี้ เช็คสูงสุดน่าจะอยู่แถว28เย็นๆมี10ปลายๆ บางวันอาจจะมีเริ่มต้นที่10ต้นๆเพราะฉะนั้นจะอยู่แถวๆนี้ครับ10ต้นถึง20กลางๆเรียกว่าสบายๆแจ็คเก็ตตัวหนึ่งก็หล่อ
เมืองเจิ้งโจวเป็นอีกหนึ่งเมืองของประเทศจีนนะครับที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวค่อนข้างมาก เพราะที่นี่นะฮะเป็นศูนย์กลางทางด้านการเมือง อุตสาหกรรม เศรษฐกิจ เทคโนโลยี และการศึกษาที่สำคัญของมณฑลเหอหนานเลยทีเดียวครับ อีกทั้งยังมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจทำให้เมืองแห่งนี้กลายเป็นศูนย์กลางทางด้านท่องเที่ยวเช่นกันครับ
ชมครับอีกหนึ่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองไคฟงเนี่ยนะฮะก็คือจุดนี้เลยครับเขาเรียกว่าศาลามังกรหลงถิงศาลามังกรหลงถิงนี่ เรียกว่าสร้างขึ้นมาในปีคริสตศักราชนะครับ1692 ในสมัยของจักรพรรดิคังซีนะครับของราชวงศ์ซิ่งซึ่งจะมีความสำคัญตรงเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นสวนดอกไม้ของทางราชวงศ์นะครับปัจจุบันก็กลายเป็นสวนสาธารณะที่สำคัญและมีสวนดอกไม้ที่สวยงามจุดหนึ่งของเมืองไคฟงครับเดี๋ยวสวยงามยังไงเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับกับศาลามังกรหลงถิง ในสุดเราก็เดินมาถึงนะครับ ด้านหลังผมนี่ก็เรียกว่าเป็นศาลามังกรนะครับศาลามังกรนี่ เรื่องราวที่สำคัญก็คือในสมัยราชวงศ์ซิ่งนะครับ ได้สร้างเรียกว่าศาลามังกรเนี่ยคือตรงนี้มันเป็นบริเวณยอดดอยเขาเลยสร้างหลัง สร้างศาลาเนี้ยอยู่บนยอดดอยนี่อีกที ซึ่งศาลานี้ก็จะรองรับงานสำคัญสำคัญของเมืองในยุคนั้นๆนะครับ โดยที่ข้าราชบริพารผู้มีฐานันดรสูงก็จะมีงานเลี้ยงกันที่นี่ ทางที่เราเดินเข้ามาตั้งแต่ต้นที่เป็นสวนดอกไม้ที่เห็นนะครับ นั่นคือทางเข้ามาถึงศาลามังกรสวนดอกไม้ที่ท่านเห็นนี่ก็คือจะมีทั้งปีนะครับท่านผู้ชมจะมาเที่ยวตอนไหนก็แล้วแต่แต่ว่าดอกไม้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลนั้นๆเรียกว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่เรามาครอบครัวลูกเด็กลูกแดงมาเที่ยวกันเยอะมาก บนศาลามังกรนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูว่าจะเห็นวิวรอบๆของศาลามังกรนี้นะครับ ผมไปชมกันครับ
ศาลามังกรหลงถิงนะครับ ตั้งอยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองเจิ้งโจว แต่เดิมนะครับที่นี่เป็นสวนดอกไม้ของพระราชวงศ์ซ่ง ถัดมาในสมัยพระเจ้าคังซีแห่งราชวงศ์ชิง ในปีคริสต์ศักราช 1692 ท่านก็ได้สร้างเก๋งจีนขึ้นบนดอยนะครับ เมื่อถึงวันเกิดของฮ่องเต้เนี่ย พวกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของเมืองไคฟง ก็จะพากันมาจัดพิธีกันที่เก๋งนี้ครับ ซึ่งในเก๋งเนี่ยครับเขาจะวางแท่นหินและสลักมังกร เล่ากันว่าเป็นที่นั่งของพระเจ้าควางอิน ประถมกษัตริย์ของราชวงศ์ซ่งกันเลยทีเดียวครับ เก๋งที่ว่านี้นะครับจะได้รับการออกแบบให้คล้ายกับทางพระราชวังปักกิ่ง หลังคาสองชั้น ตกแต่งอย่างสวยงาม จึงเรียกเก๋งนี้ว่าหลงถิง คือเก๋งมังกรนั่นเองครับ
นี่เราอยู่อีกจุดหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองไคฟงนะฮะก็คือบ้านตระกูลหยางชื่อนี้คุ้นๆนะฮะท่านผู้ชมเมืองไทยเนี่ยผมว่าคุ้นดีเพราะว่ามีละครของจีนเนี่ย นำมาเรียกว่าทำให้เป็นที่โด่งดังมากๆนะครับคือบ้านของขุนศึกตระกูลหยางเนี่ยจะมีความโด่งดังที่ชาวบ้านเนี่ยเขารัก แล้วก็ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก เพราะว่าตระกูลเนี่ย เขาเรียกว่าจะมีขึ้นชื่อเรื่องของรักความยุติธรรมต่อสู้เพื่อบ้านเมือง แล้วก็จะไม่ยอมให้ความอยุติธรรมมาก้ำกายบ้านเมืองของเขาได้เลยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าในละครกับสถานที่จริงมีอะไรที่มันคล้ายคลึงกันบ้างนะครับตามมาเลยครับบ้านขุนศึกตระกูลหยาง นี่ฮะเดินเข้ามานะครับใน บริเวณบ้านของขุนศึกตระกูลหยางเนี่ยถ้าเข้ามาทางประตูตรงเราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งขวามือจะเป็นเขาเรียกว่าสวนอุทยานอันนี้ก็สวยๆจัดเป็นสวนแบบสไตล์จีนเลยแต่ถ้าเข้ามาด้านซ้ายเนี่ยนะครับจะแบ่งเป็น2ฝั่งโซนนี้บริเวณนี้ก็คือเป็นบ้านของขุนพลตระกูลหยางเลยนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นบ้านฝั่งขวาก็จะเป็นหอที่แบ่งการอยู่อาศัยของชายและหญิงใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในจะมีเรื่องเล่าอะไรที่เกี่ยวกับขุนศึกตระกูลหยางทั้งหมดนะครับตามไปดูแล้วครับ
ศาลเจ้าขุนศึกตระกูลหยางนะครับเป็นที่เคารพนับถือของชาวเมืองโดยมีชื่อเสียงในความรักชาติบ้านเมืองและการต่อสู้ต่อความอยุติธรรมภายในบริเวณมีการจัดแสดงแสงสีเสียงและหุ่นขี้ผึ้งแสดงเรื่องราวสมัยสงครามนะครับ ขุนศึกตระกูลหยางเนี่ยนะครับเป็นเรื่องเล่าที่เป็นเสมือนตำนานในประวัติศาสตร์จีนในยุคของราชวงศ์ซ่งเหนือเป็นเรื่องราวของครอบครัวแซ่หยางที่รับราชการทหารมาตลอดทั้งตระกูลถึง3ชั่วอายุคน มีความจงรักภักดีและพร้อมตายในสนามรบได้อย่างสมศักดิ์ศรีอีกทั้งเมื่อเหล่าผู้ชายตายหมดแล้วผู้หญิงซึ่งเป็นภรรยาม่ายหรือลูกหลานในตระกูลก็จะรับหน้าที่ต่อแทน เรื่องราวของขุนศึกตระกูลหยางได้รับการถ่ายทอดในลักษณะบอกเล่าเป็นนิทานและเป็นการแสดงในการละเล่นอุปรากรจีนจนต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันนี้เลยล่ะครับ
อะไรวะเนี่ย คืออะไรอะ
เข้าทรง
เข้าทรง
ใช่
หมายถึงเขารับจ้างเข้าทรงหรือว่าเขามาที่นี่แล้ว
ไม่ใช่ มาที่นี่แล้วเข้า
เข้า คุณตระกูลหยางเนี่ยนะ
พี่ พี่ไกด์บอกว่าเป็นอาม่า
เป็นอาม่า
อาม่าอาม่าคือ
อ่าฮะ อาม่าของตระกูลหยางเนี่ยเข้า
ใช่ ก็คือจะเป็นแฟน
แต่ที่เข้ามาเนี่ยเห็นว่าร้องไห้อยู่นั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นเลยท่านผู้ชมแล้วก็จะมีแบบครอบครัวเนี่ยมาปลอบกันและตอนนี้
องค์กลางอ่ะ
ก็ยังร้องอยู่นะแล้วก็มายืนตรงที่เป็น
ใช่
เขาเรียกว่าหอของตระกูลหยางนี่แหละ เขารอเราละ คุณผู้ชมฮะแล้วก็มาถึงจุดที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของจุดท่องเที่ยวของเมืองไคฟงนะฮะก็คือ ศาลไคฟงคุณผู้ชมไม่ผิดนะครับชื่อเดียวกับเมืองเลยศาลไคฟงต้องคุ้นกันดีแน่นอนกับ ภาพยนตร์เป่าบุญจิ้นผู้ที่รักษาความยุติธรรมมีความตรงฉินมากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติจีนนะครับตอนนี้เรามาเยือนแล้วครับศาลไคฟงของท่านเปาบุญจิ้นข้างในนี้เลยไปดูกันว่าโหไอเครื่องประหารนะมันมีอยู่จริง
ศาลใครอะ
ฮะ
ศาลใคร
ศาลใครวะ
ศาลใครอะ
ไคฟง
ศาลไคฟงที่ที่เป็นถิ่นพำนักอาศัยของท่านเปาบุญจิ้น ยอดคนคุณธรรมแห่งแดนมังกร ซึ่งท่านเคยใช้ศาลไคฟงในการตัดสินคดีความจนมีชื่อเสียงโด่งดังกระฉ่อนโลกกันแล้วนะครับ ท่านเปาบุญจิ้นหรือชื่อจริงในภาษาจีนเรียกว่าเปาเจิง ท่านมีชีวิตอยู่ในรัชสมัยของเจินจนฮ่องเต้และเหลินจงฮ่องเต้ของราชวงศ์ซ่งเหนือ เคยรับราชการเป็นนายอำเภอ เป็นเจ้าเมือง เป็นผู้ตรวจราชการแผ่นดิน และได้ดำรงตำแหน่งสูงสุดคือเป็นรองประธานเมืองจีนเลยนะครับ ช่วงที่มีชีวิตอยู่ท่านเปานับว่าเป็นยอดขุนนางตรงฉินที่สุด ฉลาดปราดเปรื่อง ซื่อสัตย์สุจริต และเต็มเปี่ยมไปด้วยความยุติธรรม โดยไม่เกรงกลัวอิทธิพลของขุนนางกังฉินและเชื้อพระวงศ์ จนคนจีนในยุคสมัยนั้นนะครับ ได้ยกย่องท่านว่ายมราชเปาบุญจิ้น สินบนซื้อไม่ได้
อันนี้ก็คือในบริเวณที่เป็นศาลไคฟงเบื้องต้นนะครับ เข้ามาเราจะเจอห้องนี้ก่อนเลย ห้องนี้ก็จะมีภาพวาดที่เป็นเรียกว่า ท่านเปาตัวจริงที่เป็นอย่างนี้นะครับ สังเกตที่จุดสังเกตชัดๆเลย ท่านเปาหน้าขาวครับจริงๆแล้วในภาพวาดนี้ ที่หน้าดำเนี่ยก็คือว่าใน พอเรื่องท่านเปาท่านโด่งดังขึ้นมาเนี่ยงิ้วนำไปแสดงต่อเลยที่หน้าดำเนี่ยเขาว่าหน้าดำในงานแสดงของงิ้วเนี่ยมันเป็นตัวแทนของคนที่ยุติธรรม เป็นคนดี เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาอารีมานะครับ แต่ถ้าหน้าขาวนี่คือหลอกลวงปิ้นป้อน เพราะฉะนั้นในทางการงิ้วเนี่ยก็คือต้องหน้าดำไว้ก่อน ท่านเปาเลยหน้าดำตั้งแต่นั้นมา จริงๆแล้วนี่ตัวจริงครับท่านหน้าขาวเลยครับผม ท่านผู้ชมฮะนี่อีกจุดหนึ่งเรียกว่าเป็นจุดสำคัญนะครับ ก็คือเป็นศิลาจารึกที่ เขาเรียกว่าบันทึกชื่อผู้ว่าราชการจังหวัดที่เคยทำงานที่เมืองไคฟง100 กว่าชื่อครับอยู่บนนี้หมดเลย แต่ว่าที่จะมีรอยบุ๋มชัดๆนี่เลยก็คือว่าเป็นชื่อของท่านเปาวุ้นจิ้นท่านเปาวุ้นจิ้นก็จะมีความเชื่ออีกว่าตรงชื่อท่านเปาวุ้นจิ้นที่เป็นรอยบุ๋มนั่นนะถ้าเอามือไปลูดแล้วเนี่ยถ้านิ้วดำเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีความบริสุทธิ์ใจ แต่ถ้าลูดออกมาแล้วเป็นไม่มีสีอะไรติดไว้นี่เป็นคนที่เป็นคนบริสุทธิ์อะไม่มีเหตุการณ์อะไรทั้งนั้นอะซึ่งผมเป็นคนที่แบบก็รู้อยู่แล้วว่าผมคนดีอะไรเงี้ยก็ต้องลองดูนะ มาถึงทั้งทีแล้ว สบายใจได้เลย ไปจุดต่อไปเลย
ซึ่งศาลไคฟงเนี่ยนะครับสร้างขึ้นในคริสต์ศักราช 1984 ตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่า 4,000 ตารางเมตรเลยนะครับ โดยสร้างตามรูปแบบสมัยราชวงศ์ซองของเดิมเนี่ยนะครับจมน้ำพังทลายไปหมดสิ้นแล้วครับ ต่อมาภายหลังรัฐบาลจีนจึงได้บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนคงเคยได้ยินความโด่งดังไม่แพ้ผลงานของท่านเปานั่นก็คือ เครื่องประหารทั้ง 3 ครับ เครื่องประหารทั้ง 3 อันนี้ได้แก่เครื่องประหารหัวสุนัข เครื่องประหารหัวพยัคฆ์และเครื่องประหารหัวมังกร ตามวรรณกรรมจีนเรื่อง 7 ผู้กล้า 5 ผู้ทรงธรรมได้กล่าวเอาไว้นะครับ ว่ามันเป็นเครื่องมือที่เปาบุญจิ้นได้รับพระราชทานโดยตรง จากฮ่องเต้เหลินจงให้สามารถลงมือประหารผู้กระทำความผิดได้ทันทีเลยนะฮะโดยไม่ต้องขอพระราชทานอนุญาตก่อน กล่าวง่ายๆก็คือเปาบุญจิ้นเนี่ยเป็นขุนนางที่ซื่อตรงต่อแผ่นดินเป็นอย่างมาก จนพระองค์ฮ่องเต้ทรงไว้วางพระราชหฤทัยให้สามารถตัดสินคดีความได้โดยวิจารณญาณของเขาเองเลยนะครับ แต่ต้องมารายงานทุกครั้งหลังจากที่ประหารอาชญากรแผ่นดินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เครื่องประหารหัวสุนัขหรือตามที่แบบฉบับวรรณกรรมเรียกว่ามีดตัดหัวสุนัข ชื่อของมันก็บอกชัดอยู่แล้วนะครับว่าเป็นเครื่องประหารสำหรับประชาชนที่ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์วัสดุที่ใช้นำมาแกะสลักเป็นตัวสุนัขนั้น น่าจะใช้เป็นวัสดุชนิดธรรมดาที่ไม่ได้หรูหราอะไรมากมายนักนะครับ เพื่อเหมาะสำหรับใช้ได้ในทุกสภาพอากาศของเมืองไคฟง และเวลาที่ท่านต้องพกพาไปยังต่างแดนด้วยครับ เครื่องประหารหัวพยัคฆ์หรือตามแบบฉบับวรรณกรรมเรียกว่ามีดบั่นศีรษะพยัคฆ์นะครับ ตัวแท่นประหารนี่มีการแกะสลักเป็นรูปเสือเพื่อให้ดูยิ่งใหญ่กว่าสุนัขธรรมดาทั่วๆไป วัสดุที่ใช้ นำมาแกะสลักนั้น เพื่อตอบแทนเหล่าบรรดาข้าราชการผู้ชั่วร้ายทั้งหลาย จึงได้ใช้วัสดุที่ดูหรูขึ้นมาในระดับหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ชั้นพิเศษที่เหมาะกับข้าราชการทุกระดับเลยทีเดียวครับ เครื่องประหารหัวมังกร ตามวรรณกรรมเรียกว่ามีดปลิดเสียนมังกร หนึ่งในอุปกรณ์ที่ถูกนำออกมาใช้เป็นกรณีพิเศษเพื่อประหารเหล่าบรรดาเชื้อพระวงศ์ที่ต้องอาญาแผ่นดิน ตัวแท่นทำการแกะสลักเป็นรูปมังกรเพื่อให้ดูมีคลาสเหมาะสมกับผู้ที่กระทำความผิดตามฐานันดรศักดิ์ รวมถึงตัวใบมีดที่ถูกออกแบบมาให้ดูโค้งมนจนสามารถบั่นศีรษะให้ขาดได้อย่างไม่ยากเย็นนัก